สวัสดีค่ะ เรามาดูราคาผักกันนะคะ วันนี้เช้าวันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคมค่ะมาถึงตลาดก็ 6:30 แล้วค่ะ เรามาดูราคาผักเริ่มจากด้านหน้าโรงแรมพันทิพย์พลาซ่าบางกะปินะคะ เนี่ยค่ะ มะละกอ 15 เชเท้า 20 ดอกกระหล่ำจีน 40 ข้าวโพดอ่อนแพ็คละ 10 บาท แครอท 25 คะน้า 25 ผักบุ้งจีน 35 ชีฝรั่ง 60 ลุย 30 แพงขึ้นมานะคะวันนี้ ถั่วฝักยาว 60 บาท ลุยร้านข้างๆกันก็ 30 กะหล่ำสวยๆเลยค่ะ หัวไม่หนักมากนะคะ ไม่แน่นมาก กิโลกรัมละ 18 บาท ชะอมสวยๆกรัมละ 15 บาท ดอกกะหล่ำ 30 บาท พริกแดง 40 บาท ไม่ค่อยสวยนะคะ ก้านก็เริ่มเหี่ยวๆแล้ว ต้นหอมก็เบอร์รองค่ะ กิโลกรัมละ 50 บาท พริกก็ขายเป็นกระจาดด้วยนะคะ อันนี้เห็ดรวมแพ็คละ 20 เห็ดถ้วยแพ็คละ 12 ก็เดินไล่ย้อนมาเรื่อยๆค่ะ ร้านนี้ก็ยังอยู่หน้าพันทิพย์พลาซ่าบางกะปินะคะ เริ่มขายเป็นกองค่ะ มะนาว 10 ใบ 45 แตงร้าน 30 แพงค่ะวันนี้ ผักบุ้งไทยกำละ 12 กะเพรา 20 บาท กวางตุ้ง 15 ยกถุง 60 บาท ถั่วลันเตา 60 มะเขือเทศราชินี 45 มะเขือพวง 60 คะน้ายกถุง 80 นะคะ อันนี้ตั้งโอจีน 60 บาท ชีฝรั่ง 60 พริกแดง 45 เขียว 40 มะม่วงดิบ กิโลกรัมละ 20 บาท แตงกวา 25 บาท หอมจุก 45 ถั่วฝักยาว 50 เห็ดหูหนู 70 บาท สีดา 30 ทอ 20 มันฝรั่ง 35 หอมยำ 45 หอมใหญ่ 30 คะน้าร้านนี้ 25 นะคะกวางตุ้งดอก 30 บาท นี่ค่ะด้านหน้าตลาด กวางตุ้ง 15 ผักชีอันนี้เป็นชีจีนนะคะ กิโลกรัมละ 50 บาท ผักกาดหอม 30 บาท ผักชีจีนก็สวยนะคะเนี่ยแต่ว่าต้นเขาจะยาวหน่อยรากก็สะอาดอยู่ กิโลกรัมละ 50 บาทใช้ได้เลยค่ะ แครอท 18 บาท ตั้งโอร้านถัดไปนะคะ กิโลกรัมละ 40 บาท แครอท 20 พริกแดง 40 ผักกาดลุย 25 มะม่วงดิบ 15 บาท ตั้งโอก็ 50 ต้นหอม 40 มะนาวใบละ 2 บาท ลูกจะเล็กมากเลยนะคะ อย่างใบละ 2 บาทเนี่ย เบอร์ไล่ขึ้นมาจะเป็นลูกละ3บาท ยกล้อนับเป็นร้อยก็จะถูกลงมา พริกแดง40แดงขี้ฟ้า40แตงกวากิโลกรัมละ25บาท มะเขือเทศท้อ20ราคามาม่าได้มากิโลกรัมละ15นะคะ คนเยอะค่ะวันนี้เช้าวันอาทิตย์ด้านหน้าตลาดแต่ตอนนี้ก็7โมงกว่าแล้วผักก็เริ่มไม่ค่อยมีแล้วค่ะด้านหน้านี้ ถ้าใครจะตามมาม่ามาซื้อผักด้านหน้าตลาดแนะนำว่ามาช่วงไม่เกิน7โมงหรือ7โมงครึ่งค่ะถ้าเกินกว่านั้นจะต้องเข้าไปในซอยข้างโรงแรมพันทิพย์หรือว่ากลางซอยลาดพร้าว123นะคะแนะนำสีดา24ทอ20ถั่วฝักยาว50บาท เห็ดฟาง130มะเขือเปราะ20บาท แครอท20บาทแตงร้านเบอร์รองนะคะ24บาทผักบุ้งไทยกรัมละ10ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ35ชีลาว30บาท ขิงแก่50บาท พริกสีส้มที่ทำพริกดอง70บาทสวน80บาท ดอกแค30บาทพริกแดง50แดงเด็ดนะคะแดงก้าน40อันนี้กะเพราโหระพาค่ะดอกหอมวันนี้40บาท อันนี้ทำเป็นถุงถุงละ5บาท ต้นหอม40บาทถุงละ5นี่ก็ไม่เล็กนะคะใหญ่เหมือนกันค่ะ อันนี้เข้ามาในซอยแล้วนะคะน้ำดอกไม้ดิบ25บาทมีน้องแมวนอนเฝ้าแผงอยู่ด้วยนะคะสีสวยด้วย อันนี้คือทางเดินเข้ามาในซอยลาดพร้าว123นะคะเขาจะเฉอะแฉะหน่อยปากซอยก็จะขายพวกปลาดุก ปลาสดพวกนั้นนะคะ ก็จะมีวางด้านซ้ายไล่เข้ามานะคะแต่ถ้าเกิดว่าช่วงหลัง9โมงก็จะมีตั้งเยอะเต็มทั้งซอยเลยค่ะ อันนี้จะเป็นตลาดสายแต่ว่าช่วงเช้าก็จะมีอยู่หน่อยนึงนะคะ ชีลาว60ใบแมงลัก35ถั่วฝักยาว60มะเขือเปราะ35เข้ามาในซอยนี้ของจะแพงนะคะรากผักชี90บาทกวางตุ้งดอก30บาท ร้านนี้ผักชี55แตงกวา40ตะไคร้กิโลกรัมละ16นี่เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้มันนะคะกิโลกรัมละ25บาท อันนี้เป็นขายผักเบอร์รองค่ะร้านนี้แครอท10บาท ผักชีก็จะ40บาท แล้วก็ตั้งโอ30บาท เดินเข้ามาเรื่อยๆจากซอยลาดพร้าว123ก็จะเจอทางขึ้นซ้ายมือมันจะเป็นตลาดอีกส่วนหนึ่งค่ะ แล้วก็เลี้ยวขึ้นเป็น บันไดเดินขึ้นแบบนี้นะคะ อันนี้ขายพวกหอมมันฝรั่งกระเทียมยกถุงค่ะ ร้านถัดๆมาก็จะเป็นผักในนี้ผักขาย ยันเที่ยงเลยนะคะ ราคาก็ มีถูกมีแพงปนกันไปค่ะ ต้นหอม70 บาทเบอร์สวย เบบี้อันนี้ผักเบบี้นะคะกิโลกรัมละ60 บาทน่าทานมากเลยค่ะ อันนี้เป็นแตง35 บาทอันนี้ยกถุงค่ะ กวางตุ้ง60 บาท ผักบุ้งจีน170ผักบุ้งไทย120ชะอมในนี้กำละ20 บาทนะคะ หลายร้านนะคะผักขายเยอะมากเลยค่ะช่วงนี้ อันนี้เรามาเดินเข้าในซอยโรงแรมนะคะซอยข้างโรงแรมพันทิพย์พลาซ่าค่ะ ก็จะโล่งๆเพราะว่าเขาไม่ให้วางขายที่พื้นถนนแล้วค่ะ ทุกคนก็ต้องวางบนแผง กะหล่ำ12ดอกหอม45 บาท ร้านนี้14ดอกกะหล่ำ35 บาทมันฝรั่ง35 บาท มะเขือเปราะ มะละกอ70 บาทนะคะลูกกลมหอมจุกหอมแดง45 บาท อย่างตัดจุก50 บาท ขิงแก่45 บาท เป็นยังไงกันบ้างคะราคาผักเช้านี้ รับชมและอย่าลืมกดติดตามช่องมาม่าด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่มาม่าเดินดูตลาดจะหาราคาผักต่างๆมาให้ชมกันค่ะขอบคุณที่รับชมค่ะ